สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ที่วัดเพนะฮะจังหวัดนนทบุรีตำบลไทรม้านะฮะ
ใช่ครับผม อันนี้คือ
พระสังฆจาย
บรรยากาศโดยรอบของ
นี่พระสังฆจาย
วัดเพนะฮะด้านหน้านี่ฮะ มาถึงเราก็จะมีพระสังฆจายนะฮะแล้วก็หอระฆังฮะวัดนี้มีความพิเศษยังไงครับ
เดี๋ยวเราจะลองโยนเหรียญลงไปนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเราเข้าจะมาโยนเหรียญนะฮะวัดนี้มีความพิเศษยังไงลูกคุณครับ
โบสถ์เป็นพระอุโบสถเป็นสีชมพู
อุโบสถนะฮะเป็นสีชมพูเลยนะฮะ
น่าจะเกี่ยวข้องกับรัชกาลที่5
อ๋อแน่นอนครับเพราะว่า สีชมพูเนี่ยเป็นสีของ
เป็นสีของ
ประจำพระองค์ของ
ใช่
รัชกาลรัชกาลที่5นะครับพระมหากษัตริย์
ของพระองค์ท่านนะ
ที่มีพระราชกรณียกิจสำคัญมากมายเลยนะฮะ
ไม่ว่าจะเรื่องชาติ
ใช่ครับผม
ถนนต่างๆ
แล้วก็เป็นพระมหากษัตริย์ที่เราคนไทยเนี่ยให้ความเคารพศรัทธามาเนี่ยนี่คือส่วนหน้าทางเข้าเลยนะฮะ
ก็คือมีพญานาค
นี่นะฮะดูสีชมพูนะฮะวัดนี้เคยเป็นวัดร้างเก่ามานะฮะ
ใช่
ในสมัยอยุธยาเลยนะฮะแล้วก็ได้รับการพัฒนามาเป็นระดับนะฮะนี่นะฮะแล้วดูนะฮะปัจจุบันนะฮะ
เป็น 200 ปีนะฮะ เข้าทำบุญฮะเดี๋ยวเราเข้าทำบุญ
ใช่ครับผม เชิญเลยครับผมถอดรองเท้าก่อนนะครับถอดรองเท้าครับถอดรองเท้าครับสำคัญ
เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้นะ
ครับผม เบื้องหน้ามีพระศิวลีนะฮะ นี่นะฮะ นี่ฮะนี่คือทางเข้านะฮะนี่ภายในพระอุโบสถนะฮะ พี่ลูกคุงครับขอหนึ่งภาพครับ
คุณพ่อครับมีพระพุทธรูป
พี่ลูกคุงครับขอหนึ่งภาพครับ
มีพระพุทธรูปสีชมพูด้วยนะฮะ
นะฮะ
มีพระพุทธรูปสีชมพูครับคุณพ่อด้าน
ไหนครับผม
ประดิษฐานด้านซ้ายนะ
โอ้นี่ฮะนี่ครับผมนี่คื
และมีจิตรกรรมฝาผนังนะ
อพระประธานภายในพระอุโบสถนะฮะ
ภายในพระอุโบสถนะ
จริงๆนะต้องแยกนะฮะถ้าเกิดจะเป็นอารามหลวงนะเรียกพระอุโบสถใช่ไหมฮะแต่ถ้าวัดนะฮะโดยทั่วไปนี่ก็คืออุโบสถนะฮะหรือโบสถ์นะฮะ
ใช่ครับ อุโบสถ คุณพ่อครับ
จ๋า
ทำบุญนะทำบุญ
อีลูกคุงกำลังจะเอาเงินเก็บนะฮะ
เงินเก็บฮะ
แบ่งมาทำบุญนะฮะ
ทำบุญเป็น
ในบวรพุทธศาสนาใช่ไหมลูก
ใช่ครับเป็นพุทธบูชา
นะฮะ ใช่ครับเป็นพุทธบูชานะครับ ในเบื้องหน้านี้ก็
แล้วเราก็เอาสีของธงชาติไทยด้วย
มีพระแก้วมรกตด้วยนะลูกนะ
ใช่ครับเพราะว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่สำคัญมาก
สำคัญนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ของไทยเราเนี่ยฮะ ทำให้เราอยู่ได้สบายถึงทุกวันนี้นะฮะ ท่านบำบัดทุกข์บำรุงสุขใช่ครับอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะฮะ
อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะ
บ้านเราก็ให้ความเคารพศรัทธาและปลูกฝังในเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะฮะเช่นคนไทยทุกคนนะฮะ
นี่ครับ
นี่นะครับผม
สูงสุดเลยฮะ
ทำบุญตามกำลังทรัพย์นะครับเราก็
ใช่ครับ
ทำ20 บาทนะฮะในแต่ละจุด
เดี๋ยวเรากราบสักการะด้านใต้นะ
นี่นะฮะนี่เราให้ดูใกล้ๆเลยนะฮะ
แต่เราเข้าใกล้มากไม่ได้นะเพราะว่า
ครับผม นี่นะฮะโอ้โหพระประธานนี่
นี่คือ
งดงามมากเลยนะฮะ เราไม่มีข้อมูลนะฮะจากนั้นเราก็จะไม่ขอกล่าวถึงนะฮะเพราะว่า
ไม่มี พระรูปทรงเครื่อง
จ๋า
อ๋อเป็น
งดงามนะเดี๋ยวนี้เป็นเนื้อเรซินนะฮะ
ใช่ครับหนู
เดี๋ยวนี้เป็นเนื้อเรซินนะฮะเนื้อเรซินนี่ก็จะทำได้หลายสี
แล้วก็มีพระแก้วมรกตนะฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ประดิษฐานหน้าพระประธานในพระอุโบสถ
ครับผมแล้วก็จะมี
แล้วก็มีพระโมคคัลลาพระสารีบุตรเป็น
อัครสาวกเบื้องซ้ายขวานะฮะ
พระอัครสาวกเบื้องซ้ายขวา
อันนี้คือ
และนี่ก็พระไตรปิฎก
ใช่ครับผมพระไตรปิฎกนี้สำคัญเลยนะฮะ
ต่างๆนะ
ใช่ไหมครับนี่ฮิโรคุงมาดู ให้เห็นสีสันเลยนะฮะโอ้ฮิโรคุงครับมีพระบรมรูปปั้นของเสด็จพ่อรห้านะฮะ
เสด็จพ่อรห้า
อยู่ด้านหลังนี่นะฮะ
เดี๋ยวเราจะไปกราบสักการะ
เดี๋ยวเราจะกราบนะครับเดี๋ยวเราขอ
แล้วก็ท่านผู้ชมที่มารับชมผมก็ขอ
กราบสักการะพระประธานก่อนนะฮะ
บุญกุศลให้เลยนะ
ใช่ครับผมขอให้
แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมคนไหนมีจิตศรัทธาก็มาร่วมบุญกับวัดเพลงได้
ใช่ครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างบ้านเราก็ทำตามกำลังศรัทธานะฮะ 20 บาท 40บาท
มันก็ ศรัทธาพระพุทธศาสนา
นะครับก็คือเรามีกำลังทรัพย์เท่านี้เราก็ทำเท่าที่เราไม่เดือดร้อนนะฮะ
ใช่
นี่นะฮะมีภาพพุทธประวัติโดยรอบนะฮะ เอาละฮะฮิโรคุงครับเดี๋ยวเรากราบสักการะแล้วเดี๋ยวเราจะไปกราบพระบรมรูปปั้นนะครับ
มีตั้งแต่พอแล้วก็ เดี๋ยวเรากราบสักการะแล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเดี๋ยวเราจะไป ชมที่โยเหรียญพระสังฆา
ได้ครับผมฮิโรคุงอธิษฐานก่อนนะครับ
วัดเพลงครับ
อันนี้คือ
พระบรมรูปปั้นนะ
สีโดยรอบเลยนะฮะนี่นะฮะที่
เดี๋ยวเราจะไปกราบสักการะพระบรมรูปปั้นนะ
สีของ ถูกต้องครับสีของอุโบสถนี่ครับที่เป็นสีชมพูเลยครับ
ในสีชมพูเพราะว่าเป็นการถวายแด่
สีประจำพระองค์ถูกต้องครับ
เสด็จพ่อรห้า
นี่นะฮะและ
แล้วก็มีพระประสีมานะคะแสดงว่าเป็น
อาณาหลักเขตของพระอุโบสถนะเป็นเขตของกลาง
พระอุโบสถนะ และถ้ามีพระประสีมาคู่ก็เป็นแสดงว่าเป็นพระอารามหลวง
ถูกต้องครับ ถ้าอย่างที่บอกฮะก็คือถ้าเป็น
อันนี้เป็นแค่อุโบสถนะคะเพราะว่าเป็น
ถ้า เป็นอุโบสถใช่ไหมฮะเพราะมีพระพัทธสีมาเดียวนะฮะ
พระสีมาเดี่ยวนะ
อันนี้ก็คือนี่นะฮะใครสนใจจะร่วมบุญนะฮะนี่
โอ้
ก็จะมีสร้างบุญสร้างบุษบกเรือหงส์นะฮะ
อ๋อ บุษบกแล้วก็มีซุ้มประตูเรือนแก้วค่ะ
ในการประดิษฐาน นี่ฮะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะฮะพระอรหันตธาตุพระปัจเจกพระพุทธเจ้านะครับนี่นะฮะ
นี่ฮะ
ใครสนใจนะฮะหรือมีจิตศรัทธาก็
อ๋อพุทธประวัตินะฮะ
ร่วมบุญตามกำลังทรัพย์นะครับนี่คือพระบรมรูปปั้นนะฮะ พระมหากษัตริย์ที่คนไทยเรานะฮะใช่ครับผม
สำคัญเลยนะฮะ ท่านมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญมาก
ให้ ถูกต้องครับถูกต้องครับอย่างที่คุณพ่อบอกถ้าไม่มีสถาบันกษัตริย์ก็จะคนไทยก็จะไม่ได้อยู่ในร่มเย็นเป็นสุขอย่างเช่นทุกวันนี้นะฮะ
เราก็ต้องกราบสักการะ
ฉะนั้นเราต้องตระหนักเลยนะฮะ พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านมากมายนะฮะ
เราต้องระลึกถึงท่านนะ
ถูกต้องครับ นะฮะนี่นะฮะไม่ว่าจะร่ำเรียนมาสูงหรือมีฐานะหรือว่าเป็นใครก็ตามต้องไม่ลืมที่มานะฮะ นี่ฮะ
ไม่ลืมที่มาของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ถูกต้องนะครับ ถูกต้องครับ สักการะท่านก่อนนะครับมีการพักษาด้วยนะครับ
ก็สำหรับผู้มีจิตศรัทธาก็มากราบสักการะ
นี่นะ
พระประธานในพระอุโบสถแล้วก็พระแก้วมรกต
สำหรับใครที่ ต้องการทำบุญในบวรพุทธศาสนาแล้วก็
หรือมีจิตศรัทธานะฮะ
ถูกต้องครับแล้วก็
ท่านผู้ชมที่ชมคลิปผมก็ มาร่วมบุญเป็นกุศลได้นะ
เดี๋ยวเราจะให้ดู ภาพวาดใกล้ๆนะฮะตอนนี้ทุกคนก็
เดี๋ยวขออธิษฐานสักครู่นะ
กล่าวใช่ครับผมอธิษฐานก่อนนะครับ อยู่คุณครับเชิญครับ อันนี้นะฮะ
เป็นภาพที่สำคัญฮะประเพณี ภาพนี้อยู่
ก็เราต้องบอกก่อนว่า
เลิกทาสฮะ
ในสมัยโบราณสืบต่อกันมาเนี่ยก็จะมีระบบทาสนะ
นี่ฮะมีภาพเลยฮะ
อันนี้คือหนึ่งใน พระราชกรณียกิจที่สำคัญใช่ไหมใช่ครับผมนี่แหละฮะหนึ่งในพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่นะ
แล้วก็มีรูปด้วยฮะรูป
ใช่ครับเนี่ยนะฮะเป็นการ สร้างความกระตุ้นเตือนและ
เคารพสักการะฮะ
ให้เรา รู้สำนึกใน
เราต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเลย
ใช่ไหมครับ ถูกต้องครับป่ะเดี๋ยวเราไป ใครสนใจจะมาก็ได้เลยนะฮะ วัดเพลงครับไปเดี๋ยวเราไป
วัดเพลงนะ
สังฆจายนะฮะ
สังฆทาน
หยอดเหรียญนะฮะ นี่คือ บรรยากาศโดยรอบของวัดนะ เป็นลานโล่งกว้างนะฮะมีจุดทำบุญกระเบื้องด้วยนะฮะนอกนั้นเบื้องหน้าก็ยังมีพระศิวลีแล้วก็พระแม่กวนอิมด้วยนะฮะ
โอ้พระศิวลีศิวะ
นี่นะฮะโอ้โหความงดงามของ
ใช่ ของพระอุโบสถนะ
อุโบสถ โอเคไป เดี๋ยวเราไปหยอดเหรียญกันนะครับผม เข้าไหมครับ
พ่อครับ
อีลูกคุณครับขอหนึ่งรูปครับ เอาละครับ
ที่เราไม่โยนไกลเพราะว่าเดี๋ยวไปข้ามพระ
ไม่ได้นะครับเพราะว่ามี
พิฆเนศนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
พระพิฆเนศอยู่นะถูกต้อง
วันนี้ก็ขอปิดคลิปหน้าพระอุโบสถแล้วก็พระสังฆจายเลยนะ
อีลูกคงกล่าวฝากเลยนะครับถ้าเกิดใครจะอยากจะทำบุญนะฮะ
เชิญเลยฮะวัดเพลงฮะ
บูรณะพระอุโบสถนะฮะ
ใครที่ชมคลิปเรานะฮะมากันได้เลยฮะไม่ใกล้ไม่ไกลนะฮะ
ถูกต้องครับผมก็ตำบลไทรม้าอำเภอเมือง
ใครที่อยู่ กรุงเทพมหานครนะฮะก็
ใกล้ๆนี่เองครับมา
สักการะได้นะ
เยี่ยมชมอุโบสถสีชมพู
ที่งดงามนะ
แล้วก็กราบสักการะพระบรมรูปปั้นแล้วก็พระประธานในพระอุโบสถนะฮะอีลูกคุณครับฝากไว้เท่านี้ครับ
วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วันนี้คือวันมาฆบูชา
ถูกต้องครับขอบุญรักษาพระคุ้มครองทุกท่านนะฮะให้มีความสุขความเจริญ
พระคุ้มครองนะฮะ ขอให้พระคุ้มครอง บุญรักษาพระคุ้มครองคุณพ่อด้วยนะฮะ
แล้วเราที่ลูกคุณเลยครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ